เกาะในที่นี้หมายถึง เป็นแผ่นดินที่แยกตัวออกมา มีน้ำล้อมรอบ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเกาะส่วนใหญ่ที่พวกเราเคยเห็นก็จะอยู่ตามหมู่เกาะทะเลหรือแม่น้ำ ทั้งนี้เกาะบางเกาะก็มีพื้นที่ขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันออกไป แต่ทว่าเกาะที่จะนำเสนอในวันนี้เป็น10อันดับเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งบางเกาะมีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยเลยทีเดียว และ Diary World ขอพาทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันว่ามีที่ไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 เกาะเอลเมีย มีพื้นที่ 196,236 ตารางกิโลเมตร เป็นเกาะของประเทศแคนาดา ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติก และใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศแคนาดา มีพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยธารน้ำแข็งและแผ่นน้ำแข็ง ตั้งอยู่เหนืออาร์กติกเซอร์เคิล จึงถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของขั้วโลกเหนือ อันดับที่ 9 เกาะเกรทบริเตน มีพื้นที่ 217,291 ตารางกิโลเมตร เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะบริเตน ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของภาคพื้นทวีปยุโรป มีเกาะไอซ์แลนด์ตั้งอยู่ทางตะวันตก เกาะเกรทบริเตนเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป ล้อมรอบด้วยเกาะเล็กนับร้อยเกาะ เกรทบริเตนเนื้อที่ส่วนใหญ่ของสหราชอาณาจักร เป็นที่ตั้งของอังกฤษ สกอตแลนด์ และเวลส์ เกรทบริเตนเป็นเกาะที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากเกาะชวาและเกาะฮอนชูของประเทศญี่ปุ่น อันดับที่ 8 เกาะวิกตอเรีย มีพื้นที่ 209,331 ตารางกิโลเมตร เป็นเกาะของประเทศแคนาดา เป็นส่วนหนึ่งของรัฐนูนาวุต และนอร์ทเวสต์เทริทอรี คาบสมุทรบูเทีย เกาะแบงก์ เกาะสเตเฟนสัน เกาะเมลวิล เกาะซัมเมอร์เซต และเกาะปรินซ์ออฟเวลส์ มีพื้นที่ติดกับอ่าวอามันเซ และอ่าวโคโรเนชัน มีเมืองติดชายฝั่งทะเลคือเมืองโฮแมนและเคมบริดจ์ อันดับที่ 7 เกาะฮอนชู มีพื้นที่ 225,800 ตารางกิโลเมตร เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดใน 4 เกาะหลักของญี่ปุ่น แม้จะตั้งอยู่ระหว่างทะเลญี่ปุ่น และมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่น พื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะฮอนชูเป็นที่ราบสูงและภูเขาสูงชัน โดยมีภูเขาที่สูงที่สุดคือภูเขาไฟฟูจิ บนเกาะฮอนชูมีพื้นที่ราบทางด้านตะวันออกและทางใต้ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญ เช่นโตเกียว โยโกฮาม่า นาโงยะ เกียวโต โอซาก้า โกเบ และฮิโรชิมา ซึ่งเกาะฮอนชูมีจำนวนประชากรหนาแน่นเป็นอันดับต้นๆของโลก อันดับที่ 6 เกาะสุมาตรา มีพื้นที่ 443,065 ตารางกิโลเมตร เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของอินโดนีเซีย และเกาะใหญ่อีก2เกาะในหมู่เกาะชาวอินโดนีเซียคือบอร์เนียวและนิวกินี แต่ประเทศอื่นๆก็แบ่งปันเกาะเหล่านั้นร่วมกับอินโดนีเซียด้วย มหาสมุทรอินเดียอยู่ทางตะวันตกเหนือและใต้ ช่องแคบมะละกาอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ แยกเกาะสุมาตราออกจากคาบสมุทรมาลายู เกาะชวาที่อยู่ใกล้เคียงเป็นเกาะที่มีประชากรมากที่สุดในโลก อันดับที่ 5 เกาะแบฟฟิน มีพื้นที่ 507,451 ตารางกิโลเมตร เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศแคนาดา ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะกรีนแลนด์ ติดกับอ่าวแบฟฟิน คาบสมุทรคัมเบอร์แลนด์ ช่องแคบฮัดสัน และช่องแคบเควิส มีหิมะอยู่ทางเหนือของเกาะ และทางใต้ที่ติดกับอ่าวฟอร์วิเซอร์ และมีเมืองสำคัญคืออิกวาลิต อันดับที่ 4 เกาะมาดากัสการ์ มีเนื้อที่ 587,041 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางตะวันออกของทวีปแอฟริกา บนมหาสมุทรอินเดีย มีช่องแคบโมซัมบิกคั่นระหว่างเกาะกับฝั่งทวีปแอฟริกาห่างกันเพียง 300 ไมล์ และเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งทั้งเกาะเป็นอาณาเขตของประเทศมาดากัสการ์ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะเป็นภูเขาสูงและที่ราบสูงในระดับตั้งแต่ 800 ถึง 1,800 เมตร มีที่ราบลุ่มอยู่ทางฝั่งตะวันออกของเกาะ มีความยาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ มาดากัสการ์ยังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสตั้งแต่ปี พ.ศ. 2440 และได้รับเอกราชในปี พ.ศ. 2503 จากฝรั่งเศส เมืองหลวงคืออันตานาริโว และภาษาราชการคือมาลากาซีและฝรั่งเศส อันดับที่ 3 เกาะบอร์เนียว มีพื้นที่ 748,168 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแปซิฟิกตะวันออก เกาะบอร์เนียวเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เกาะนี้ประกอบด้วย 3 ประเทศ ขณะที่อินโดนีเซียอยู่ทางตอนใต้ของเกาะมาเลเซีย และบรูไนอยู่ทางตอนเหนือ บรูไนมีพื้นที่เพียง 1% ของพื้นที่ทั้งหมดของเกาะบอร์เนียว อินโดนีเซียมีสิทธิ์ประมาณ 73% ของพื้นที่ทั้งหมด ในขณะที่มาเลเซียมีสัดส่วน 26% ของพื้นที่ทั้งหมดของเกาะบอร์เนียว อันดับที่ 2 เกาะนิวกินี มีพื้นที่ 785,753 ตารางกิโลเมตร เป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะมาเลย์และตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ นิวกินีถูกแยกออกจากคาบสมุทรเคปยอร์กของออสเตรเลีย โดยช่องแคบทอร์เรส และความกว้างของช่องแคบนี้อยู่ที่ 150 กิโลเมตร ที่จุดที่แคบที่สุด มีการแบ่งแยกทางการเมืองใน 2 ประเทศ ส่วนตะวันออกคือปาปัวนิวกินี ส่วนทางตะวันตกซึ่งถูกควบคุมโดยอินโดนีเซีย 2 จังหวัดคือปาปัวและปาปัวตะวันตก อันดับที่ 1 เกาะกรีนแลนด์ มีพื้นที่ 2,130,800 ตารางกิโลเมตร เป็นดินแดนทางเหนือสุดของโลก ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติก เป็นดินแดนปกครองตนเองของประเทศเดนมาร์ก ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2499 แผ่นน้ำแข็งในกรีนแลนด์นั้นมีอาณาเขตถึง 1,833,900 ตารางกิโลเมตร คิดเป็น 85% ของพื้นที่ทั้งหมดของกรีนแลนด์ และขยายไปถึง 2,500 กิโลเมตรจากเหนือจรดใต้ และกว้างกว่า 1,000 กิโลเมตรจากทางตะวันออกไปถึงทางตะวันตก ทางตอนกลางของเกาะมีแผ่นน้ำแข็งที่มีความหนามากกว่า 3 กิโลเมตร และถือได้ว่าเป็น 10% ของพื้นที่ทั้งหมด ถึงแม้เกาะกรีนแลนด์จะเป็นเกาะใหญ่ แต่ประชากรก็อาศัยได้เฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น เนื่องจากเกาะนี้มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่มาก หากท่านชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม